วัดป่าสวนหินถิ่นธรรม สวนหินถิ่นธรรม บ้านหนองน้ำแท่ง ตำบลหนองเขียด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สถานที่วัด ก็ประมาณสองร้อยไร่นะ ตรงนี้ที่ตักอาหาร ที่อยู่ของผู้ประเสริฐ น้ำไหลท่านอันนี้ศาลาหอฉันยามมื้อเช้า หอฉัน วันนี้วันภาวนาเข้าพรรษา ต้องไปภาวนาเข้าพรรษาพร้อมกัน พระคุณเจ้าที่จะพรรษาด้วยกัน สถานที่ก็เงียบสงบดีทำวัดไปแต่ก่อนกุฏิแม่ชีหลาย แม่ชีมาอยู่นี่หลายมันทุกมื้อนี้บ่บ่มีเลย อันนี้ก็คือเขตแม่ชีนี่เริ่มจากนี้ไปนะเขตแม่ชี แต่ทุกวันนี้ไม่มีที่เป็นหม้องเก็บของเก็บหยังล่ะกุฏิเล็กกุฏิน้อย กุฏิของแม่ชีหรือว่าของโยมเพิ่นมาจำศีลเออเฮ็ดแบบนี้ก็ดีกันเนาะเฮ็ดกุฏิให้โยมมาจำศีลยามวันศีลวันพระ อยู่ไผอยู่เพิ่นบ่ได้อยู่ร่วมกันอันนี้มันห่างแล้ว อันนี้ยังใช้ได้อยู่ คืนเพิ่นมาจำศีลกันนี่เพิ่นห้อย ผงซักผ้ากันมดกันปลวก ห้องน้ำ เพิ่นมาอยู่ประมาณสิบกว่าปีนี่แหละหม้องนี้ แต่ก่อนนี่ก็ป่าเพียงแอวนะ เป็นป่าชุมชนป่าสาธารณะ เพิ่นก็เลยถวายที่ทางใต้พู้นเจ็ดไร่ก็เลยเป็นวัดได้แล้ว แต่อยู่หม้องนี้ก็ ก็มามา มาปฏิบัติธรรมได้ อันนี้ป่าขึ้นใหม่เด้อแถวนี้ ป่าแดงป่า สักป่าหยังเพิ่นมาปลูกใหม่เพิ่มอีก ป่าดู่ป่าหยัง ป่าดีมันต้นไม้มันใหญ่แล้วมันอั่น ทางใต้มันก็แปลนมันคลุมหญ้าทางใต้ได้ เบิ่งงาม เห็ด เห็ดออกนี่ คักโพดแล้วนะ เห็ดเผาะเห็ดทั่วไปนี่ เป็นวัดใหญ่แต่ว่าแฮ่งพระบ่หลาย
อายาเมวะอริโย อัตตาธิโก มะโก
หอฆ้อง
หนทางนี้แล เป็นหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปด เจยยาติทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คื สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา
ทางอ้อมวัดเพิ่น กุฏิไปทางใต้พู้น
การพูดจา
กว้าง กว้างแรง
ชอบสัมมากัมมันโต การทำความ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบสัมมาสติ ความละเลิกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ศาลาใหญ่
ความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่ายังโคภิกขเวทุกเขยานัง
ศาลาการประเรียน
ดู ก่อนภิกษุทั้งหลายความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ทุกขสมุทัยเยญาณังเป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขนิโรเทญาณังเป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ทุกขนิโรธคามินียาปฏิปทาย
สถานที่สัปปายะดี ไปทำวัดก่อน
ญา ณัง เป็นความรู้ในทางดำเนินในถึงความดับแห่งทุกข์
ภาวนาเข้าพรรษา ร่วมกันประชุมกัน ในคณะสงฆ์
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ
สาธุ